Wow this is so good สาวน้อยผิวสีน้ำผึ้งในตาสีดำขลับดวงตากลมโตเบิกกว้าง ร่างปราดเปรียวหันมองทุกสิ่งรอบตัวอย่างตื่นเต้นขณะที่กางแขนออกหมุนไปรอบๆราวกับนักเต้นบัลเล่ต์เรียมเรียมมมมหยุด so good ไหนคนที่บอกว่าจะมารับ สาวอีกคนลากกระเป๋าเดินทางใบโตตามหลังด้วยทีท่ากระฟัดกระเฟียดใบหน้าสีขาวขึ้นสีแดงจัด แม้จะรูปร่างสูงกว่าผู้หญิงอีกคนหากแต่ว่าไม่คล่องแคล่วว่องไวเท่ากับสาวน้อยผิวสีน้ำผึ้งด้วยความที่ตนเป็นลูกสาวเจ้าของตลาดรายได้หลักของครอบครัวมาจากการเก็บค่าเช่าแผงและเปิดร้านขายของชำแต่เพื่อนสาวผู้ที่ตื่นเต้นกับทุกสิ่งรอบตัวเป็นเพียงลูกสาวแม่ค้าขายส้มตำในตลาดของตน ดังนั้นแม้จะเป็นเพื่อนที่วิ่งเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กรวมถึงเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกันแต่หล่อนกลับรู้สึกเสมอว่าเทอาเหนือกว่าเพื่อนสาวทุกด้าน OS something slips my mind สาวสีน้ำผึ้งหุบแขนลงทันควันหันซ้ายหันขวาเลิกหลักเพิ่งจะนึกขึ้นได้ว่าตนและเพื่อนเพิ่งจะมาเหยียบอเมริกาเป็นครั้งแรก โดยได้รับคำสัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะจากป้าเดือนว่าลูกสาวของเธอจะส่งคนมารับพวกหล่อนที่สนามบินทันทีที่ไปถึงเรียมแกคุยกับฉันแค่สองคนไม่ต้อง speak English ก็ได้เพื่อนสาวเริ่มหงุดหงิดเพราะเหนื่อยล้าจากการนั่งเครื่องบินข้ามภูเขาข้ามทะเลจากบ้านเกิดมาไกลถึงอีกซีกโลกหนึ่งต้องทนนั่งเครื่องบินนานกว่า 22 ชั่วโมง I am so sorry สาวผิวสีน้ำผึ้งรีบตะคุบปากตัวเองที่เผลอพูดภาษาอังกฤษออกมาเพื่อนสาวถึงกับส่งค้อนวงใหญ่ให้แต่คนปากไวก็ลดเสียงลงพร้อมกับเอ่ยเป็นภาษาบ้านเกิดแทนโอโอชะเอมหมู่ฮักหมู่แพงเฮาขอโทษยะแล้วกรุณาเรียกฉันว่าเอมมี่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าอย่าเรียกชะเอมมันเชย คนถูกเรียกชะเอมส่งค้อนให้เพื่อนตัวดีอีกรอบโทษฐานที่ชอบเรียกชื่อเฉยๆออกมาแม้หล่อนจะเป็นคนอีสานเหมือนกับเพื่อนสาวแต่เมื่อเข้าไปเรียนที่กรุงเทพหล่อนก็บอกกับเพื่อนๆทุกคนว่าชื่อเอมมี่และปฏิบัติตัวเยี่ยงคุณหนูใช้ของแบรนด์เนมเดินห้างจับจ่ายซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าแทบทุกสัปดาห์ นับตั้งแต่นั้นมาเอมมี่ก็ไม่เคยพูดภาษาอีสานอีกเลยซึ่งต่างจากนางสาวเรียมขวัญนา ที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนหล่อนก็ยังคงชอบพูดอีสานเหมือนเดิม รวมถึงการเป็นหญิงสาวที่มีพลังอย่างเหลือเฟือร่างบอบบางผิวสีน้ำผึ้งเนียนละเอียดนั้นไม่รู้เจ้าหล่อนเก็บพลังไว้ที่ไหนมากมาย การเดินทางรอนแรมไม่ทำให้เพื่อนสาวแสดงท่าทีเหน็ดเหนื่อยแม้แต่น้อย ซึ่งตรงกันข้ามกับเธอที่อยากจะเข้าที่พักใจแทบขาด ยิ่งมองเห็นฝรั่งตัวโตทั้งผิวดำผิวขาวเดินกันขวักไขว่ละลานยิ่งทำให้รู้สึกมึนๆในหัวมองไปทางไหนก็มีแต่สิ่งที่ใหญ่โตกว่าบ้านเมืองที่หล่อนจากมา ป้าเดือนบอกว่าเอ้ยดาวซิมาหับอยู่สนามบินเสียงเจ้าเจ้าภาษาอีสานของเรียมบอกกับเพื่อนให้วางใจ เพราะป้าเดือนเจ้าร้านขายน้ำปั่นที่อยู่ข้างร้านส้มตำของหล่อนเป็นคนแนะนำให้หล่อนและเพื่อนมาทำงานกับลูกสาวของตนที่อเมริกาป้าเดือนแกสาธยายไว้เสียเยอะว่านางดาวมันส่งเงินกลับมาให้แกเดือนละหลายหมื่นร้านใหม่บ้านใหม่ก็เพราะเงินของลูกสาวแก และเด็กสาวหลายๆคนในหมู่บ้านที่ถูกชักชวนให้ไปทำงานกับลูกสาวแกก็เริ่มทยอยส่งเงินกลับมาให้พ่อแม่ที่บ้านนอก ดังนั้นเมื่อเรียมจบปริญญาตรีแล้วยังหางานทำไม่ได้แม่จึงฝากฝังหล่อนให้ไปทำงานกับลูกป้าเดือน โดยป้าเดือนจะเป็นคนดำเนินการให้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวีซ่าตั๋วเครื่องบินหรือแม้กระทั่งเรื่องที่อยู่ที่กินที่อเมริกา ไหนล่ะพี่ดาวฉันไม่เห็นใครจะหน้าตาเหมือนคนไทยสักคนมีแต่ฝรั่งตัวเหม็นๆเอมมี่กระทืบเท้าอย่างขัดใจนี่ถ้าอยู่เมืองไทยหล่อนคงจะแล่นกลับไปนอนตากแอร์ที่บ้านเสียนานแล้ว ถ้าไม่เพราะอยากจะได้ชื่อว่าได้ทำงานที่อเมริกาหล่อนก็คงไม่เสนอตัวขอมาทำงานเป็นเพื่อนยายเรียมคนซื่อหรอก ใจห้มเด้อคุณเอมมี่เอ๊ะ นั้นแม่นเอื้อยดาวบ่เอื้อยดาวเอื้อยดาว ทางนี้เรียมโบกไม้โบกมือตะโกนเรียกสาวสวยสุดเซ็กซี่ในชุดลายเสือภายใต้เสื้อโค้ทหนังสีดำวาวเอมมี่ยกมือขึ้นขยับแว่นตากันแดดแล้วก้าวห่างออกจากเพื่อนสาวที่ส่งสำเนียงอีสานตะโกนโหวกเวก แม้ว่าจะอยู่ในอเมริกาที่ไม่มีใครรู้จักหล่อนก็ยังรู้สึกกระดากอายอยู่ดีหากต้องยืนใกล้ๆเพื่อนสาวที่ออกอาการราวกับบ้านนอกเข้าเมืองไฮเรียมสาวผิวสีแทนออกคล้ำกว่าสวดทรงใหญ่โตมหือมากว่าสาวน้อยที่ยืนโบกมือส่งเสียงทักทายเมื่อเดินมาถึงเอื้อยดาวเอื้อยดาวอีหลีตัวนี้ เรียมโผเข้าจับมือเรียวที่เต็มไปด้วยแหวนทองพลางเขย่าอย่างดีใจที่ได้พบคนบ้านเดียวกันในต่างแดนยินดีต้อนรับสู่แดนศิวิไลซ์ที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่งและทุกอย่างที่เราอยากได้ดาวยิ้มต้อนรับวางมืออีกข้างทับลงที่มือเด็กสาวที่จะกลายเป็นพนักงานคนใหม่ของร้านสปาแดนสวงในอีกไม่กี่ชั่วโมง ขอบใจเอื้อยดาวหลายๆที่ให้ค่อยมาทำงานนำเรียมยิ้มจนเห็นฟันซี่เล็กๆเรียงเป็นระเบียบไม่เป็นไรจ้าก็คนเป็นเดียวกันมีอะไรดีๆพี่ก็อยากให้แนะนำน้องๆให้ทำด้วยไหนว่ามากันสองคนแล้วอีกคนไหนล่ะค่ะแต่ดีใจลืมไปเลยจ้าเอ้าเอมมี่มานี่มานี่ เรียมก้าวฉับๆไปดึงมือเพื่อนสาวให้เข้ามาอยู่ในวงสนทนาเอมมี่ลูกสาวป้าชบาเจ้าของตลาดใช่ไหมค่ะลูกสาวเจ้าของตลาดตอบสั้นๆสำรวจคู่สนทนาตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้วเบ้ปากพลางคิดในใจโถโถมาอยู่อเมริกาตั้งนานรสนิยมการแต่งตัวได้เท่านี้ฉันยังดูดีกว่าตั้งเยอะ หญิงสาวกระชับเสื้อคลุมสีน้ำตาลแต่งขนสัตว์ฟูฟ่องเชิดหน้าขึ้นโตขึ้นแล้วหน้าตาจิ้มลิ้มผิวขาวสวยเหมือนกันนะเรานี้สาวอาวุโสกว่าพินิจสาวน้อยที่แสนจะยโสตรงหน้าก็สมควรอยู่หรอกที่หล่อนจะถือตัวเพราะเอมมี่เป็นถึงลูกสาวเจ้าของตลาดขอบคุณค่ะ เอมมี่ยิ้มรับน้อยๆชอบที่จะให้คนชมว่าสวยแต่ขาวๆแบบนี้ฝรั่งเขาไม่ชอบหรอกนะเขาชอบผิวเข้มๆแบบนางเรียมนี่ดาวเอ่ยต่อท้ายเอมมี่แทบจะหุบรอยยิ้มแห่งความภูมิใจในความสวยไม่ทันปากบางเชิดขึ้นเม้นสนิทสะกดอารมณ์ที่อยากจะกรีดใส่หญิงสาวตรงหน้า อย่างไรเสียหล่อนก็ต้องพึ่งพาผู้หญิงคนนี้จนกว่าจะหางานที่ถูกใจได้และหล่อนจะทนแค่ไม่นานคนอย่างเอมมี่ลูกสาวเจ้าของตลาดจะไม่ยอมทำงานในร้านสปาเป็นพนักงานชั้นต่ำเหมือนกับเรียมเป็นแน่ฮ่าฮ่าเอ้ยดาวกะสร้างล้อเล่นเนาะถึงเรียมสิเป็นสเปคฝรั่งแต่เรียมกระบอกมักเด้อพวกฝรั่งขี้นกมักแต่เงิน เรียมสีฟ้าทำงานเก็บเงินให้ได้หลายๆส่งไปให้แม่เรียมสื่อสำเนียงอีสานอย่างแสนซื่อบริสุทธิ์หญิงสาวที่ชักนำน้องๆให้มาทำงานยิ้มเย็นแล้วเอ่ยว่าขอเพียงทำตัวน่ารักน่ารักเชื่อฟังพี่ๆและตั้งใจทำงานกี่หมื่นกี่แสนพวกเธอก็จะได้ฉันไม่ทำงานในร้านสปา เอมมี่ประกาศจุดยืนของตนเอาเถิดเธอจะทำหรือไม่ก็สุดแล้วแต่เธอแต่ตอนนี้มันจะเย็นแล้วพี่ว่าเราไปที่พักกันเลยดีกว่าดาวก้าวนำสองสาวออกมาจากสนามบินโดยไม่ใส่ใจกับอาการเก้เก้กังกังลากกระเป๋าใบโตของลูกคุณหนูอย่างสาวเอมมี่เท่าใดนักมีเพียงเพื่อนสาวที่คอยรอช่วยลากกระเป๋าทั้งของตนและของเพื่อน และแล้วรถตู้ก็พาสองสาวจากแดนอีสานมาถึงที่ร้านสปาแดนสวงตึกสูง4ชั้นเบียดตัวแทรกขึ้นกับตึกอื่นๆบ่งบอกถึงการเป็นร้านสปาที่ใหญ่ที่สุดในเมืองแห่งนี้ร้านสปาในรูปแบบไทยแท้มีพนักงานเป็นคนไทยแต่เจ้าของตัวจริงคือชาวอเมริกันทันทีที่ลงจากรถดาวก็นำสองสาวเดินเข้าร้าน ชั้นหนึ่งเปิดเป็นร้านสปาและบริการนวดผ่านขึ้นมาที่ชั้น3โดยลิฟต์พี่ดาวอธิบายว่าชั้น3เป็นที่พักของพนักงานทุกคนจะมีห้องเป็นส่วนตัวของตนเองชั้น4เป็นชั้นสำนักงานและห้องผู้จัดการใหญ่ เมื่อพี่ดาวส่งกุญแจหมายเลขห้องพักให้กับสาวทั้งสองคนหล่อนบอกแก่ทั้งสองว่าอาบน้ำพักผ่อนแล้วคืนนี้1 ทุ่มตรงให้ขึ้นไปพบผู้จัดการที่ชั้น4 เพื่อเจรจาเรื่องงานที่จะทำและทำสัญญาจ้างเรียมรับลูกกุญแจจากดาวอย่างรู้สึกขอบคุณและรู้สึกว่าตนเองช่างโชคดีเหลือเกินที่ได้มีโอกาสมาทำงานที่ต่างประเทศ และได้รับการดูแลอย่างดีจากพี่ดาวหล่อนไม่รู้ว่าเพื่อนของตนที่อยู่ห้องข้างๆจะรู้สึกเช่นเดียวกับหล่อนหรือไม่ เพราะหลังจากได้รับลูกกุญแจแล้วเอมมี่ก็เข้าห้องทันทีดูจากทีท่าของเพื่อนสาวคงจะชอบใจกับการที่ต้องทนเป็นลูกจ้างในร้านสปาแต่เอมมี่ก็มีทางเลือกไม่มากพี่ดาวบอกเสียงเด็ดว่าหากไม่ทำงานจะพักที่นี่ได้แค่หนึ่งคืนและจะต้องหางานเองและเพื่อนของหล่อนก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนักเงินที่นำติดตัวมาก็มีไม่มาก เรียมจึงคาดว่าเพื่อนของเธอน่าจะทำงานที่ร้านสปาแห่งนี้ด้วยกันสักระยะก่อนอย่างแน่นอน 19 นาฬิกาเมื่ออาบน้ำแล้วเผลองีบไปด้วยความเหนื่อยล้าเมื่อตื่นขึ้นมาก็ได้เวลานัดรายงานตัวกับเจ้าของร้านสปาแล้ว เธอจึงรีบเปลี่ยนเป็นชุดกางเกงยีนสีซีดเสื้อยืดสีขาวถูกสวมทับด้วยเสื้อกันหนาวสีดำตัวใหญ่ที่หล่อนซื้อมาจากตลาดมือสอง แม้ว่ามันจะดูเก่าแต่คุณภาพการให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายยังคงทำงานได้ดีเรียมนั่งข้างๆพี่ดาวบนโซฟาสีแดงถัดไปจากโซฟามีชายร่างท้วมผู้หนึ่งกำลังนั่งพ่นซิก้าหลังโต๊ะทำงานเอนอนหลังไขว้เท้าทั้งสองไว้บนโต๊ะพุงกระเพื่อมขึ้นลงสม่ำเสมอดวงตาสีน้ำตาลมองเด็กสาวสีน้ำผึ้งอย่างพินิจรูปร่างของเด็กสาวที่ได้มาใหม่ คนนี้คงจะชื่อเรียมตามคำบอกเล่าของดาวนี่แต่ไม่รู้ว่าทรวดทรงที่เร้นใต้เสื้อกันหนาวจะอบอัดทำเงินให้กับร้านได้มากแค่ไหน เขาอยากจะเห็นเด็กสาวอีกคนที่รับรู้ว่าชื่อเอมมี่อยากจะรู้นักว่าจะสาวสดสักแค่ไหนนี้คงจะเป็นเหยื่อถูกดาวนี่หลอกมาเป็นทาสกามให้กับร้านของเขาเพียงเขาเสนอเงินให้หล่อนมากหน่อย ดาวนี่ก็สนองต่อเขาในทุกอย่างที่เขาต้องการแม้แต่การขายเพื่อนร่วมชาติเรียมเริ่มขยับเพราะรู้สึกอึดอัดกับสายตาของชายวัยใกล้40ที่จับจ้องมองเธออย่างเปิดเผยแม้ว่าเธอจะพยายามคิดว่าเป็นสายตาของนายจ้างที่กำลังประเมินลูกจ้างว่าสมควรได้รับงานหรือไม่ แต่สายตาลมเลียที่เขามองมามันยังชวนให้รู้สึกอึดอัดและระแวงจนหล่อนเริ่มไม่แน่ใจว่ายังอยากทำงานกับร้านสปาที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนี้หรือไม่เป็นอะไรจะเรียมพี่ดาวถามเมื่อเห็นหญิงสาวเดี๋ยวขยับเดี๋ยวชะเง้อ มันผ่านเวลานัดมาดลแล้วอย่างบ่เห็นเอมมี่มาเลยให้เรียมไปตามบ่อจ้า เรียมผู้สื่อภาษาอีสานอยากปลีกตัวออกจากสายตาที่จับจ้องเธอราวกับจะกลืนกินโน่นแน่เพื่อนเธอมาแล้วพี่ดาวพยักพเยิดให้ดูสาวสวยในเสื้อคอเต่าสีขาวกางเกงรัดรูปสวมทับด้วยเสื้อโค้ทสีน้ำตาลราวกับโขลกออกมาจากแมกกาซีนเรียมยิ้มกว้างเต็มหน้าที่เห็นเพื่อนสาวยอมมารายงานตัวเพื่อทำงานด้วยกัน เมื่อสาวสวยผู้มาใหม่กระแทกก้นลงโซฟา ชายผู้นั่งหลังโต๊ะวางซิก้าและเท้าลงแล้วลุกขึ้นผายมือออกแล้วกล่าวขึ้นยินดีต้อนรับสาวสวยทั้งสองท่านคุณเรียมและคุณเอมมี่ร้านสปายินดีต้อนรับสาวสวยจากแดนตะวันออกทุกคนผมอีวานรามานอฟเจ้าของร้านสปาแห่งนี้ เจ้าของร้านเอ่ยชื่อพนักงานใหม่ได้อย่างถูกต้องดวงตาเล็กหยีคู่นั้นจับจ้องเอมมี่เป็นพิเศษขอบคุณค่ะท่านรับเราสองคนเข้าทำงานแล้วหรือคะเรียมถามขึ้นด้วยภาษาอังกฤษทั้งตื่นเต้นและดีใจที่จะได้ทำงานใช่และเราต้องเริ่มงานกันคืนนี้เลยคืนนี้ ทั้งเอมมี่และเรียมต่างตะโกนขึ้นพร้อมกันใช่คืนนี้ร้านสปาไม่ได้เปิดตอนเช้าหรือคะเรียมซักต่อร้านสปาเปิดตอนเช้าสำหรับสาวๆที่มีแรงเหลืออยากจะทำงานพิเศษเพิ่มแต่งานหลักของพวกเธอคือสนองความต้องการของบุรุษเพศหมายความว่ายังไงเอมมี่แวดขึ้น ดาวนี่ไม่ได้บอกพวกเธอหรือว่าจะรับเข้าทำงานเป็นหญิงขายบริการเสียงทุ้มแหบกล่าวเนิบๆราวกับว่าเขาต้องตอบคำถามเหล่านี้ด้วยความเคยชินหญิงขายบริการก็เท่ากับจะในเราขายตัวนะสิเอมมี่ตวาดขึ้นพร้อมกับดีดตัวลุกจากโซฟา ผลงานเขียนของนามปากกาย sexus ในเครือสำนักพิมพ์ bunmeebooks เป็นเรื่องสั้นแนวโรมานซ์ สามารถติดตามอ่านฉบับเต็ม ได้ที่ธัญวลัยตามลิงก์ที่ให้ไว้ด้านล่าง ขอบคุณสำหรับการรับฟังขอบคุณค่ะ